สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 มิถุนายน 2565 ครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงเกือบ 8 โมงแล้วนะครับ แดดเริ่มมาอ่อนๆแล้ว เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกดีเลี้ยงต้นไม้งอกงามดีมากนะครับ แม้แต่ หูช้างตากฝนนะครับ หน่อออกพึบเลยนะครับ เดี๋ยวว่าหลังจะพาดูหูช้างด่างเหลืองบ้างนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่หูช้างด่างเหลืองยังไม่มีหูช้างด่างขาวนะ ใครมีแนะนำมาหน่อยนะครับ หูช้างด่างขาว ต้นนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็ เดี๋ยวจะย้ายกระถางกันนะครับเอาต้นลูกของ Colocasia Black Galaxy นะครับ เคยทำคลิปเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะคลิปแล้วกันว่า Black Galaxy คือนะครับมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ สำหรับต้นนี้เนี่ยนะครับสำหรับลูกต้นนี้เนี่ยผมตัดแยกปลายไหลออกจากเส้นไหลแล้วนะครับ Black Galaxy ให้ลูกเป็นไหลนะ แล้วก็ปัจจุบันมันมีอยู่ 1 2 3 ไหลนะครับ มีไหลที่ยังไม่เปิดใบอยู่อีก 3 ไหลนะครับ ส่วนต้นนี้เปิดแล้ว แล้วก็ดูแลให้พี่เขาจน นะครับ ต้นขนาดนี้แล้วน่าจะเกิน 40 เซนแล้วมั้ง นะครับ เดี๋ยววันนี้ถือโอกาส เปลี่ยนกระถางให้นะครับ อนุบาลไว้สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะส่งได้นะครับ มา ตัดแยกเส้นไหลจากเส้นไหลได้สักน่าจะ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วแล้วมั้ง คือผมล่อรากปลายไหลไว้แล้วก็ คือพอมันเปิดไปปุ๊บ เปิดใบปุ๊บ เราก็เอา กระถางนะครับมาเจาะด้านข้างนะครับ แล้วก็ ล่อรากเขานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ประมาณนี้ อ๋อเขามีไหลของเขาเองแล้วนะครับเนี่ย เขามีไหลของเขาเองแล้วเห็นแหลมๆโผล่มา นี่มีไหลที่4ตรงนี้อีกนะครับ มีไหลที่4ตรงนี้อีก ก็ ใครสนใจนะครับสำหรับ Colocasia Black Galaxy นะครับใบดำๆแบบนี้ ใบดำๆแบบนี้ นะครับใบดำๆแบบนี้ผิวใบเป็นกำมะหยี่นะครับ สวย นะครับ สวยก้านสีดำนะครับสำหรับ Colocasia สายดำก็ลองนะครับ น่าไปสะสมกันดูได้นะครับ ใครอยาก จับจองนะครับ แล้วเดี๋ยวผมดูแลให้เนี่ยต้นไซส์แบบอย่างเงี้ยเลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3,500 นะครับอยู่ที่ 3,500 ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางกันเดี๋ยวผมพาดูตอนเปลี่ยนกระถางด้วยป่ะ โอเคมาครับเดี๋ยวก็เรามาเปลี่ยนกระถางกันวันนี้กระถางที่ใช้ก็เป็นกระถาง6นิ้ว นะครับกระถาง6นิ้วแล้วก็ใช้ ถ่านหุงต้มนะครับลองวันนี้ไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวลองเพราะว่าพอดีมี ถ่านหุงต้มมีติดไว้อยู่บ้างใช้กาบมะพร้าวก็ได้นะเพราะที่ผ่านๆมาผมใช้กาบมะพร้าวนั่นแหละครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ความสูงก็เดี๋ยววัดความสูงให้ดูก่อน50 51 52 53 54 เซนนะครับต้นนี้54 เซนนะครับ Black Galaxy ต้นนี้ ถอดกระถางมารากก็จะประมาณนี้ นะครับ รากประมาณนี้ ตอนนี้เห็นไหลของเขาเองอยู่2ไหล นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ1ไหล นะครับ แล้วก็2ไหลนะครับที่เห็นแทงมาแล้วก็ลักษณะรากก็ประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางกัน มาต่อกระถางเตรียมไว้นะครับแล้วก็ ถอดกระถาง เล็ก4นิ้ว ออกจากเจ้ากระถาง เจ้า ต้นมันไว้เรียบร้อยแล้ว เอาวัสดุปลูกที่ใช้ก็ มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับมีมะพร้าวสับขุยมะพร้าว พีทมอส ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับอย่างละเท่ากันนะครับแล้วก็เอาออสโมโคสนะครับจะใช้เทอร์โมโคส14 13 13 หรือว่า14ป่ะนะครับหรือว่า ออสโมโคสที่มันเป็นสูตร13 13 13 ก็ได้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผสมลงไปบ้างนะครับแล้วก็ เอารองก้นหลุมไป รองก้นกระถางไม่ใช่รองก้นหลุมนะครับวัดดู แต่ว่าผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับถ้าใครดูผมปลูกนะครับหรือย้ายกระถาง คลิปที่เป็นผ่านมาผมก็จะมีเจ้าพวก กันแมลง ไม่ว่าจะเป็น1เม็ดสีชมพูเราคุ้นเคยกันดี Starkle G นะครับ Starkle G ออสโมโคสใส่เพิ่มไปนะครับรองก้นหลุมไปนะครับรองก้นหลุม ก้นกระถาง แล้วก็ มีพวก ไตรโคเดอร์มานี่ช่วยป้องกัน ลดความเสี่ยงนะครับในการเกิดรากเน่านะครับ พวกโรคที่เกิดรากเน่าทั้งหลายนะครับใส่ไปเลยวางเทไปเลย โรยไปนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำเล่าให้ฟังบ่อยๆก็คือไมคอไรซานะครับไมคอไรซาเป็น แบคทีเรียเป็นเชื้อรา ที่มันอาศัยอยู่กับรากพืชนะครับมันอาศัยอยู่กับรากพืชจริงๆนะแล้วก็มันจะทำให้หน้าสัมผัสของรากพืช มีพื้นที่ในการหากินมากขึ้นนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับเวลาใส่ไป ลองก้นหลุมไปมันก็จะ ได้ประมาณนี้ นะ นี่นะครับ สีเหลือง สีเหลืองก็ออสโมโคสนะครับใส่ไปนะครับออสโมโคสสีเขียวๆก็ไตรโคเดอร์มาสีน้ำตาลก็ไมคอไรซาแล้วก็มีเม็ดสีชมพูเล็กๆก็ เป็นเจ้าตาเกิลจีนะครับแต่ละตัวก็ตาเกิลจีกันแมลงนะครับแล้วก็เวลามันละลายพืชดูดซับเข้ามาในลำต้นมันก็จะ ทำให้ พวกเพลี้ยอะไรต่างๆเนี่ยไม่มากัดกินใบของเราได้ในระยะหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันหมดถ้ามันสลายหายไปหมดเพลี้ยก็มาเกาะมากินเหมือนกันนะครับส่วนไมคอไรซาเนี่ยมันอาศัยอยู่กับรากพืชนะครับเดี๋ยวมันเติบโตอาศัยอยู่กับรากพืชทำให้รากพืชมีพื้นที่สัมผัสมากขึ้นพืชมันจะโตเร็วและรากมันก็จะ รากมันจะระเบิดรากมันจะเยอะขึ้นมากนะครับต้นไม้จะแข็งแรงโอเคไปกันต่อ อ่ะมานะครับมาต่อ ก็ไม่ยุ่งยากครับเอาวาง นะครับจัดฟอร์มให้เรียบร้อย ระวังปลายไหลที่เขางอกขึ้นมานะครับหน่อย แล้วก็วัสดุปลูกใส่ลงไป นะครับจัดฟอร์มให้เรียบร้อย ปลูกง่ายๆแค่นี้เลยครับ แล้วพืชของเราจะแข็งแรงมากนะครับพืชเราจะแข็งแรงมาก อันนี้สำหรับการชำใส่กระถางนะแต่เวลาใช้ในกระถางใหญ่ๆอย่างเช่นท่อซีเมนต์เนี่ยผมไม่ได้ใช้แค่นี้นะครับไม่งั้นเปลืองแย่เลยนะครับไม่งั้นเปลืองพีทมอสแย่เลยนะครับมันก็จะมีพวก ดินบางส่วนนะครับที่เป็นดินก้ามปูแล้วก็มีพวก เจ้า แกบหมักปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับผสมลงไป ถ้าใช้แค่พีทมอสนะครับ ผสมกับขุยมะพร้าวสับเปลืองพีทมอสแย่เลยนะครับ มาทำให้การปลูกต้นไม้เราใช้งบประมาณที่สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าใครโอเคนะครับใครไม่ worry เรื่อง การใช้วัสดุปลูก ใน ไม่ worry เรื่องเงินนะครับใช้วัสดุปลูก หาง่ายมันคือเรื่องมันหาง่ายไงนะครับแต่มามัวใช้ปุ๋ยคอกมามัวใช้แกบดิบแล้วต้องเอามาหมักปุ๋ยคอกต้องเอามาหมักอีกอะไรเงี้ยมันเสียเวลาบางทีนะสำหรับบางท่านนะครับเอาตามที่เราสะดวกนะปลูกต้นไม้ปลูกให้สนุก วัดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <coughs> เกือบ60เซนนะครับ เกือบ60เซนนะครับต้นนี้ ปักป้ายไว้นะครับ ปักป้ายชื่อไว้จะได้รู้แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำนะครับ ลง รดน้ำสักหน่อย แล้วเดี๋ยวไปวางไว้ในโรงอนุบาลในร่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปลุยแดด เพราะว่า ไม้ทุกตัวเวลาเราดึงขึ้นมาหรือเปลี่ยนกระถางอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการกระทบกระเทือนของราก นะครับโดยเฉพาะรากฝอยถ้ากระทบกระเทือนเนี่ยมันทำให้ส่งผลต่อ การหากินการหาอาหารของเขาเพราะนั้นเมื่อเขากระทบกระเทือนจะทำให้ใบเขายุบใบเขาเฉาได้นะครับเพราะงั้นต้องควรจะเอาไปตั้งในร่มไว้ก่อน นะโอเคประมาณนี้ถ้าใครสนใจ Black Galaxy นะครับไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ 3,500 ก็ทักมาช่องทางติดต่ออยู่ใต้คำอธิบาย ของไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือแฟนเพจ Facebook Green Zone นะครับทักเข้ามาได้มาพูดคุยกันได้นะครับมาดูต้นจริงได้นะครับวิดีโอคอลดูต้นจริงได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย